เราไม่มีความภาคพร้อมจัดเรามาก่อนเลย
เออเฮีย สนับแม่งสนับแม่งต่อยแม่งแม่งสีแดงต่อยเหมือนแรง
ดูผมดูผมดูผมพี่ชายดูผมพี่ชาย
อันนี้ห้าคนที่ใส่หมดเลยปะเนี่ย
อะไรอ่ะ ไอหยองมึงสนับอะไรมึงอ่ะ
สนับบวกสามอ่ะเยสเยสหล่ออ่ะเยส
เหมือนแรงนะ
แฟมิเลีย
สีสีแดงเหมือนแรง
สีแดงแรงฤทธิ์อ่ะ
เหมือนแรงอะ
มีกันอยู่ห้าคนป่ะพี่ใช่ป่ะห้า หรือหกว่าห้านี่
ไปดอกไหม
พูดอะไร
มาพี่มามามา
เจอกินะ
ไม่ใช่เอ็กเจนเอ็กเจนเอ็กเจน
ขอบคุณครับผม
เอ็กเจน
หนึ่ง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 หนุน
อะไรกูนึกว่าบิดโหด
เออตอนแรกกูนึกว่าบิดโหดเหมือนกันเฮียเขา
ตามตามกูไปแอร์ไปจุดสิบเมื่อกี้โดนกระ
เขาไปใส่เนี่ยเขาไปใส่ของดูไว้ปะก่อนที่ดูไว้เขาใส่อะ
เออแต่หยองอ่ะไปตีสนิทกับดูไว้แล้วนะ
เอาดี
อะไรก็ทักหาหยองได้เลย เป็น
เอาดีพี่พี่หยอง
เป็นเพื่อนเกียร์กับแบรี่นี่
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ เอาดี
ไม่ใช่ละมั่วละ กูขอดูลายชัดๆดิ คือผมจะพยายามอ่านมันว่ามันอ่านว่าอะไร
ไอหยองกูว่ารถเราต้องมีปืนมึงไปขอปืนห้าบอสไป
ไม่เอาไม่เอา
ไปขอปืนห้าพี่
ไม่เอาไม่เอาพี่ชักต้องใช้
ชักอ่ะ แล้วมึง ส่องอะไรเนี่ย ซูมดูอะไรเนี่ย
ต้องตูดอ๋อ
ตูด ตูด
กูกำลังดูสูตรอยู่
ดูตูด
ดูไอหยอง
ไอเบคแล้วมึงจะไปรับของทำเหี้ยอะไรวะ
ว่า
รับของอะไรไม่เอาเผื่อไว้ไงเดี๋ยวมันหมดกลางคัน
ไม่ขอ
ให้
เออจริงอ่ะ เย้
ผมรักเลยอ่ะเอาตรงๆก็
ปัญญาอ่อนเอ้ย ไม่เอาอิงมาด้วยไว้ละอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ละ เย้เหม็น
เอ้ยหยองหยองเก็บหน่อยแสบตามากเลยอะสีเนี่ย
เคเพื่อน
บวกอะไรหรอ
บวกสาม
โอ้ยแสบ
ผมไม่เล่นไม้ครับผมไม่เล่นไม้ เล่นไม่เก่ง ผมต่อยดีกว่า
ได้ยินเสียงอะไรจ๊บจ๊บจ๊บ
ปัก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  คนไหน
ไปเจอกับผัวเขาแล้วนะ
ไม่รู้ จำไม่ได้ว่ะ
แม่ไปขึ้นมาจริงเหรอ
เดซี่ปะแม่อยากกินมะม่วงเบาหมดปะ แม่ปอกให้หน่อยดิ
เองเหรอหรือคนอื่นทำอะไรเหรอกล้วยอ่ะทำไมหวานเนาะ
มันฝานกล้วยไม่สุกไง
ไม่เอาไม่ให้ ไปไปดีกว่าน้ำมัน
ตกใจหน้าเมื่อกี้พี่หน้าพี่ชายเข้ามาในกล้อง
โอ้กูเข้าไปดอกไม่ได้นะเพื่อนกูส่งรูปไปในกลุ่มแล้ว
เห็นหน้าคนหล่อหล่อ
ใครใครที่อยู่ airdrop บอกสภา
สเตฟาน
บอกอันนี้ก็ได้
เอเวอร์ลิงแฮม
หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหก
บอกบอกให้เขาดึงกูหน่อยได้
กูในตัวเอาตรงๆอ่ะตอนนี้มีอยู่
ไอดีอะไรกีฬา
แอดมินเนี่ย
ติดต่อ
สาม
มีอยู่สองแสนเอง
เขาชื่อฮันนา
เอาให้เบคไปสามเอ้ยเอาให้เบคไปสองแสน
อันนี้คุณฮันนาคุณฮันนาอันนี้เพื่อนผมครับสกาลิตหยอง
มีเงินซื้อได้เหรอมีเงิน
ค่ะ
มังกรเจ้าชู้แห่งหุบเขาสกาเลต อยากรู้จักคุณ พี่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 
เพื่อนผมอยากรู้จักอ่ะเอ้าพูด
กูหาเหรียญงมเหรียญ
หยองก็ไม่อยากรู้จัก
กูว่าละไอ้เหี้ยพี่ชายเกิดเรือจังวะ
ยองแบ่งที่ชุบกันหน่อยข้างในที่ชุบเลย
วันเสาร์พี่ไม่มี
พี่ยอง
ไม่วิลลี่
ผมครับน่ารักสุดเลยครับพี่อ้วน
เกาะไม่มีอ่ะรอเบิกทีเดียว
มีสองอัน
เราไหวชิว
พี่โม่ปะพี่โม่ปะพี่โม่
ได้ได้ครบครบครบสาม
พี่โม่มีพวกเกาะเกาะกับเพนที่ชุบให้เบิกไหมหรือว่าของตัวเอง
ศูนย์กับปี้หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์กับปี้
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่เด็กเคลียร์ให้
สวยครับ
ขอเบิกตอนเล่น story กับสกอตอะไรเงี้ยหน่อยพี่ ไม่มีเลย มีแต่เพน
ตัวมีเท่าไหร่
ผมไม่มีเกาะไม่มีไม่มีเกาะไม่มีนี่เลย
ตัวไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ไม่ขอบคุณพี่พี่ชบมีอยู่พี่
อย่าทำเลย
ได้ยินที่พูดหรือยัง มันปัญญาอ่อน
ถ้ามีเกินมันใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
มึงจะทำเรื่องของมึงอะไรแต่มึงแล้วมึงก็ทำไปเลย
เขานั่งงงแดกอ่ะปั๊มเพจไม่ได้
ปล่อยแม่งมันให้มันทำ
อยู่ไหน
มันงงเล่นอ่ะ สนุกก็เอา
ไอ้ระดับลงไหนวะ
หนึ่งครับหนึ่ง
มันทำไม่ได้เข้าใจไหมหยอง
ไม่มาหรอก
มันทำได้แต่ว่าอย่าไปทำเลย
พี่เลิฟ
พี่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 โมเพนเกินพี่เละ
เอามาเนี่ยมาเนี่ยพี่มีเก้าคนเอง
กระเป๋าอะไรอันดับแรก
สามสิบขวดอ่ะในตัวเอาให้ได้สามสิบ
กูเดี๋ยวกูเข้าวงไปกูใส่มั่วหมดอ่ะทีละห้าทีละห้า
ห้ามเกินสามสิบนะถ้าเกินสามสิบเป็นใช้ไม่ได้
ไอ้วิลลี่มันเอาไปยัดคนให้เกินสามสิบแล้ว
ลองเดลองเด
มันทำแล้ว
กูยัดแม่งหมดอ่ะไฟอยู่แม่งงงอ่ะเอาปั๊มเพจไม่ได้วะ
เหี้ยนะอันนี้เหี้ยจริง
แม่งเออแดกอ่ะ
แป๊บนึงนะไอ้ขิงมันไม่ถึงกระหลับสักทีเนี่ยไม่ได้วาร์ป
ไว้มาเช็คชื่อ
บอกไอ้ขิงมันไปกระหลัดมันไม่ไปสักทีเนี่ยไม่ได้วาร์ป
กูมาแล้วกูมาได้แล้วกูมาได้แล้ว
เขาดึงแล้วใช่ไหม
กลัวอย่างงี้
บ้านมาข้างบน
ขี้กลัวอย่างงี้ไงแค่ทัวร์ลุงลียังกลัวเลย ลองต่อไปอ่ะลองเสียไม่ได้ต่อไปอ่ะ
อะไรตรงนี้กันวะ
เอายืนอย่างนี้โดน
ไอ้ยังไงกูขำง่ายขนาดนี้วะ
ผมมานะคะพี่เว้ย
ไม่มีปืน อยากเล่นอยากเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยในไฟด้วย ปิดรับของตอนไฟเออว่ะนี่ไง
พี่ปิ้งมาไหมพี่ปิ้งมาไหม
ไอ้บิลลี่ไอ้บิลลี่บิลลี่
ผมมานะผมมานะ
บิลลี่บิลลี่บิลลี่
ว่าไง
มันปิดมันปิดรับของได้นะ
แม่ แม่มึงไอ้สัตว์
ว่านะพี่หยอง
ไม่รู้ไง
มันปิดรับของได้นะ
ก็มึงคิดว่าใครจะจังไรกิฟของในไฟล่ะ
อร่อยไหม
อิงไม่มาก้าวไม่มา
ครับ อิงตรงกลางนี่มันไม่แกะออกเหรอ
แกะออกลงเป็นเม็ด
ไม่แทนอ่ะ
แทนพี่ไมเคิลแทน
โอเค โอเคก้าวละมา
ถ้าสั่งคำว่ากากเนี่ยมีแค่นี้แหละครับผม
พี่
ไว้ไอ้ดอก
มีมีอีกผมก็ปักขลามแล้วอะไม่กากกว่าหรอ
มันอุ้มศพได้ใช่ปะ
ได้ได้
แล้วเราพวกพี่เราผมมานะพี่บวย
มีกล่องไหมเนี่ยเอากล่องไหม
เอาเอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มานี่เรามาสามสิบคนขันเก้าลาสอง
คอม
อันนี้พี่สาวจอมาไหมพี่ฟ้าอยู่ไหนพี่ฟ้า
นั่นแหละพี่สาวจอยังไม่มา
พี่ฟ้าอยู่ไหมอ่ะ
ผมนานเมียทิ้งนะไม่ยอมฟาร์มนะโง่
ทำไมเรายืนกันอย่างนี้วะ
ไม่เรายิงกูเพื่อนดิปะ
กูขอให้มันเข้าตัวนะนี่แบ็ค
เต ฟานมา
แบ็กเอซไปไหนแบ็กเอซ
เตะบันสวน
โอ้ย
กูขอล่ำนะดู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 เช
บ้านสวน
อ่ะไอ้ขี้ดำ
เฮ้ยเฮ้ยใครไปอะไรเมื่อกี้
ใครเป็นบ้าอะไรอ่ะเอาดิ
บอสเล่นปืนบอสบอสเล่นปืนครับบอส
หนึ่งตายหนึ่ง
เราคนเยอะก่อน
ศัตรูตายหนึ่ง enemy enemy ดับ enemy enemy สเฮดอุ้มด้วยลักกี้อุ้มด้วยอุ้มด้วย
จุบลาดอยู่จุบลาดอยู่ไอ้หยองหยองกันกูลาดอยู่หยองกันกูกูโดนบูหยองไอ้ขวย
เพื่อนหน่อยอุ้มศพทำศพหน่อย
ทำศพด้วยลักกี้ทำศพด้วยลักกี้ทำศพด้วย
ปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
ตะโกนเลยแบ็ค
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วย
กันหน่อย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 
ยัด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 
เปลี่ยนมีดแบ็คเปลี่ยนมีดตะโกนเปลี่ยนมีดแบ็ค
ตาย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 
เขาไม่ตาย
แบ็คตะโกนเปลี่ยนมีดแบ็ค
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดลักกี้เปลี่ยนมีดหน่อยเออเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลจะตายจะตาย
ไหลเลือดไหลเลือด
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดโอเคเปลี่ยนมีดโอเคเปลี่ยนมีดลักกี้เปลี่ยนมีด
ไอ้ผมมาอย่าบอกนะว่ามันปั๊มยา เดี๋ยวต้องเคลียร์กูหน่อยเลยหยองแทงหยองแทงหยองแทง หยองแทง
เป็นมีด
หยองแทงอีกหยองแทง
ไปยุบไป
แทงหยองชุบเพื่อน
ฮะ
หยองชุบเพื่อน
ทำไมกูล้มวะ
หยองชุบเพื่อน
อุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อย
แทงยัดยัด
ใจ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 
ทำศพหน่อย
พี่โมเต้ตื่น
ประตูเราหนึ่งตัว เอออย่าทำตัวบ้างอุ้มศพหน่อยอุ้มศพ
ไอ้เหี้ยหนุ่มไม่ปั๊มยาอีกแล้ว
มีดมีดได้ไหมฮะ
หลบปั๊มยา
หยองโชว์ไว้พี่ชาย
หลบไม้ออกแบ็คแบ็คไม้ออก
อ่ะ มั่วจัด ชนะได้ไง
กิบดีสกิบดีดบดบดบเย็ดเย็ดสกิบดีดบดีดีสกิบดีดบดบเย็ด
เอาหกอะเอา
ไอ้ยูโน่อยู่ไหนวะ
สกิบดีดบดบเย็ด
ยูโน่ยูโน่ยูโน่
ยูโน่มันน่าจะตายบอส
ยูโน่นี่ยูโน่เย็ดเมมึงอยู่ เสี่ยวไหมน้องเสี่ยวไหม
เย้ยกูโอ้ยกูปวดหัวพี่กูว่ะโอ้ยเฮียเอ้ย
อีทออกมาสิอีทออกมา
เอายูโดเอาดิ
เหรียญอีทออกมาสิเอา
พี่
สกิบดีบดีดบ
ใครมันจะกระจี้เมื่อกี้วะ
สกิบดีบดีบีบดี
นี่ผมเป็นอะไร
สกิบดีดบเย็ดเย็ด
นอนเตียงนอนเตียง
ไอ้เหี้ยพี่ชายเขาเป็นอะไรวะกูปวดหัวว่ะ
บ้านกูมีเตียง
กูอยู่นะเป็นหนักขนาดนี้เหรอเกิดอะไรขึ้นกับเขาวะ
เปิดดิ
กูไปปิดไว้กูกลัวเขาเอายาให้กูไอ้บ้องขอเงินซื้อของ
สกิบดีบดีดบเย็ดเย็ดสกิบดีบดีดีบดีบ
โอ้โหคนนี้ก็หนักสกีไปดีอะไรวะเนี่ย
รวมบ้านครับรวมบ้าน
เกิดอะไรขึ้น
พี่มาไปไหนพี่มาไปด้วย
ไปเผา
ไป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 ผับไปโรงพยาบาลหน่อยจะไปครับ
เมื่อกี้แร็กแท็กได้มาแอดดอปไหมจ๊ะ
สี่เรารถสี่
โอเค
ขอให้ใจนะลูก เป็นอะไรป่วย
มันไม่เข้าวอลไอแท็กเป็นอะไรอ่ะ
ที่
เขารู้วอยังล่ะบอส
ก็บอกมาสิ
ดบเย็ดเย็ดสกิบดีบดี
รอดมาเลยรอดรอดรอด
ดีเออ
สามศูนย์เจ็ดวันนั้นมึงปล้นกูไปไม่ได้เอาคืนเลยจำได้นะ
อ่ะ
กูขอเงียบสักพักแล้วกัน มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่สวยเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
โกโก้เห็นหน้าตัวเองเหรอโกโก้ไม่ชอบ
อืมเหี้ย
ซ้อมซ้อมเหรอเหรอ
ป้า
ฮัลโหลซ้อมครับมันต้องเหมือนแข่งจริงครับการซ้อมอ่ะการซ้อมอ่ะ
เฮียฟังก่อนขอบคุณแกะร้อยห้าตัวนะครับ เมืองเรามียากันจัดตำแหน่งปืนดีไม่ต้องเอาเยอะเหมือนเดิมกี่คน
กลับไปรวมก่อนเขาจะน้อยกันอยู่
โอ้ย
ไม่เกินไม่เกินห้าไม่เกินห้า
กลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อน
บวกสี่เล่น
แม่แล้วก็ดูเรื่องนี้กันใช่ไหมไอ้ดูเลยอ่ะ
ใครเขาโดนอะไรเนี่ย
บีดีดบดบเย็ดเย็ดสกิปบีดีบีดีดบดี
มา จี พี เอส ใช้แล้วหายไหม
หายอยู่แต่แต่ทำไมเขาไม่ปรับให้มันไม่หายอ่ะ
เฮ้ยหายอ่ะดีแล้ว
บอส
กี่คนละ
สี่คนแล้ว
สี่พอไหมหรือต้องห้ากันเหนียวไหมสักห้าไหม
แล้วก็มีใครว่าอาไม่ให้บอกสี่ว่าอาลุงเด่นมาถ้าลุงเด่นมาก็มีลุงเด่นที่แบบจอหกหกคน
ที่เราจอมาปะ
พอแล้ว
แล้วนี่ก็หมดแล้วบอกสี่
ตามนี้
สี่แล้วใครมีใครอีกบ้างวะ
ไนโก้บอกแม่ดิ
ไอ้ฟาร์มตามพ่อมึงดิ
พี่ฟ้าตาม
พ่อเขามาเล่นบ้างเถอะ
เออ
ทีมงานกีฬามานี่ดิ
เขา
แกเข้ามาอยู่
ซื้อกล่องซ่อมยัง
หมายถึงว่าแกจะได้เล่น
พี่วาไปเปลี่ยนชื่อก่อน
แกเข้ามาแกมาตีอย่าง
ไม่เคยมีอารมณ์มีแต่อารมณ์หงุดหงิดไม่มีอารมณ์เศร้า
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตี
มันบอกเลยอ่ะว่าฉันกำลังหงุดหงิดนะฉันกำลังโกรธ
ปืนปืนอยู่ไหน
ฉันป่วยฉันเศร้าอ่ะฉันเสียใจ
สกิปบีดีบีดีดบเย็ดเย็ดสกิปบีดีบีดีดีดีสกิปบีดีบีดีดบเย็ดเย็ดสกิปบีดีบีดี
เอาเป็นเรื่องแล้ว
อืม ว่า
ทำไมอ่ะ
ว่าไงเพื่อน
ปืนปืนปืนมาหาหน่อยดิปืนอ่ะ
ปอยติชดาโชว์สลิปโอนเงินไงโอนเงินให้
จะไล่อยู่ไหนวะ
ใครใครเล่นปืนเอามาเอากระสุนหน่อย
เว้ย
จะไล่อยู่ไหนอะ
พี่มามามาพี่
ปรับยังวะคันนี้
ไม่เอาเอาเอากระสุนปืนนี่ปืนสี่
กูต้นต้นไฟกูเล่นกูลงไปเล่นนะกลางไฟกูกูเล่นปืน
ปืนสี่
คือมันจะเป็นนายนะสาวปกติอะ
ผมปืนสี่ถ้าอยากได้พี่นาคิดว่าสุดไหมผม
ใจดีก็ล็อกปืนขาตายไปเลยใครจะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เปลี่ยนเปลี่ยนความเป็นเหรอ
ไปเอาเดี๋ยวมาแล้วพี่
โอเค พี่รอเนี่ยแหละ รอที่รถ
พี่ขึ้นรถไปเดี๋ยวนั่งรถไป
ถ้าเป็นเฟสยากันจริงก็แค่ไปไล่ตีเขาไม่ต้องแบ่งกันต้องแบ่งกัน
ไอ้เจียวฉลาดนะเนี่ย
ว่าทำไมมันเกิดแบบความไม่เท่าเทียมกันอะ
แน่นอนผมฉลาดสุดใน
บาสเพื่อน
แต่มันก็ใช่จริงๆอะแม่
บาสแต่งตัวหล่อนะช่วงเนี้ย
ผมฉลาดสุดใน lk แล้ว
มีบ้างครับแต่งให้
ใครแต่งให้นะ
แฟนครับ
เอาแฟนชื่ออะไรอ่ะ
เชอริวครับ
เจอที่ไหน
เจอที่นี่ครับ
น่ารักไหม
เสียงกูหวาน
เรื่องเรื่องนี้ไม่เคยมีข่าวเลย
หวาน
แต่กูน่าเลียตูดแล้วที่มามันชอบมาบอกกูเวลากูทำเสียงอยากเลียตูด
ไอ้บาสมันนี่นะได้ปะเพื่อนกูมีอะไรจะถามแบบจริงจังเลยอะ คือกูไม่ได้อยู่นานเกิดอะไรขึ้นวะล่าสุดกูเห็นบอสแบบ นั่นอะอุ้มศพ
บอสเย็ดจินจุ้งอะ
แล้วเซฮายไล่ไล่ด่าผู้เล่นใหม่คือมันมันมันเกิดอะไรขึ้นมาเพื่อนแต่กูไม่ได้อยู่นานอะ
ไอ้หงอกเนี่ยพักหลังคือมันเริ่มบ้าไป มันนึกออกไหม
กูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูแบบกูปรับตัวไม่ทันอ่ะ
ไอ้เหี้ยงอก หลังอะมึงมึงต้องเข้าใจเว้ยไอ้หยอกคือช่วงเนี้ยมันอ่านหนังสือใช่ไหม แล้วคือมันเครียดอ่ะแล้วคนบ้าแบบคนไม่เต็มบาทเครียดอ่ะ ทุกอย่างมันจะตีกันมั่วไปหมดไปทำให้สมองมันอ่ะทำงานไม่เต็มที่ หรือเขาเรียกว่าสมองรวนอ่ะนึกออกปะ
เออแล้ว
ส่วนไอ้ชักก็มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วบ้ากามอ่ะยิ่งแก่ยิ่งบ้ากามไอ้ชักอะ จริงๆคือกูไว้หน้านะสาระ
อืม
เพราะมันรุ่นเดียวกูเลยชักอ่ะ
อืม
มึงรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้เพื่อน
เออ คือตอนมันไปอีทเรียวคือกูอยู่วินเทอร์อะมันอยู่นมผงอะกูต่อยมันเละอ่ะ กูต่อยมันเป็นเพื่อนอ่ะนึกออกปะ
อืม
เออมันเป็นแก่บ้ากามอยู่อย่างนั้นแหละ มึงน่าจะชินตั้งนานแล้วนะเพื่อน
กูไม่เคยเห็นเขาเป็นอย่างนี้มาก่อน
มึงบ้ากาม มึงเอาไปหาจินจุ้งเลยแล้วมึงแล้วมึงอย่าเรียกจินจุ้งนะต่อไปเนี่ยมึงเรียกว่าน้องพิมมาดาเมสเซนเจอร์
ทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะกูจะฟังนะ ก็คือไปบ้านไอ้บ้องกัน
เออ
ก็คือไอ้บ๊อบอ่ะ มันคุยกับแฟนมันอยู่ข้างล่างใช่ปะ
อ่าฮะ
แล้วพวกกูอยู่ตรงระเบียงกัน
อ่า
แล้วบ้านไอ้บ้องอะเขามีกล้องส่องทางไกล
อ่าฮะ
น้องจินจุ้งเนี่ยเมา
อ๋อ
ก็เลยเอากล้องส่องทางไกลอ่ะส่องดูว่าไอ้บ๊อบทำอะไรอยู่ แล้วกูถามว่าจินจุ้งทำอะไรจินจุ้งหันมาบอก Messenger เออบ๊อบอะนั่งเล่น Messenger อยู่
อ่า
กูเลยเรียกมันว่าน้องพิมมาดา Messenger
อืม
มึงลองไปเรียกดิ
ใครวะ
ไอ้จุ้ง
พิมมาดา
เออพิมมาดา Messenger
ไอ้หลอดเอ้ยไอ้หยอง
เออ
เหมือนอูรุตมันดูต่ำๆเอารถกบดีกว่าไหมตีเราอะ
ได้
กบดีกว่ากบดีกว่า
มึงไปแลกดิ
แลกกับใครอะ
เนี่ยเยอะแยะ
โอมานะ
เออ
อุ้ยแม่นกเรียกกูยังไม่ล้างชามเพื่อนแป๊บนึงนะ
อันนี้เออปรับตัวไม่ทันว่ะ พี่พี่เพื่อนเพื่อนกูเป็นอะไรกันหมดแล้ววะ พี่บ๊อบ กูว่าหวังว่าพี่บ๊อบคงจะแบบไม่ไม่เป็นนะ น่าจะไม่น่าจะไม่เป็นนะพี่บ๊อบอะ
ที่อะไร กดซ่อนไปสิรีพอร์ตอ่ะพี่อ่ะ
เลยเหรอบอส
เออ
เออแต่มันไม่เราคือซ้อมไง
ไม่ถูกด้วยว่ะเฮียรีพอร์ตซ้อมไปนะหลายรอบนี่
อะไรวะ
มันแอคไปว่ะให้มันแอคไปว่ะ
พี่หยองแอบทำอะไรเนี่ย
นั่งซื้อของเนี่ยซื้อกล่อง
แอบมานั่งเซ็ตผมอะไรในกระจกเนี่ยเมื่อกี้ หล่อแล้วพี่เอ้ย
หล่อแล้วใช่ไหมโอเค
พี่ไม่ต้องเซ็ตผมพี่ก็หล่อเสมออ่ะ
ได้เลยน้อง
ไอ้มาร์คตีไอ้เวทด้วยวันนั้นกูเห็นไอ้มาร์คตีเวทพังเลย หนึ่งหนึ่งอ่ะ ยังโหดอะไอ้มาร์คโหดไปเพื่อน
ยี่นี่ฟุกนี่อะไรหรอก ไม่มีคนคอยปราบไงเฮียมันก็แพ้ไงรออะไรอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนฟรีหรือเปล่าครับ
ฟรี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 มั้ง แค่บันทึกชุดไว้เปล่า
กูบันทึกไว้เปล่าวะ เปลี่ยนไปชิบหายกันหมด
อะไรครับผมถ่ายลง
แต่แกเข้ามาอยู่นะ
พักกลางไม่อยู่ รอก่อน
แกแต่แกมาเล่นนี่เมื่อกี้แน่แกน่าจะไปกินข้าว
หยองถือปืนปะหรือไม่ถือ
ไม่ถือครับพี่
ใครมาปรับร้านนึงทำได้วอลนี่กี่คนเนี่ยสามสิบถึงไหมเนี่ย
อืม airdrop สาม สามสิบบอล
ลูกกะหรี่ตัวไหนยังไม่มา
อืม
มาเอาก่อนนะครับ
แกเป็นอะไรอ่ะ แกเครียดอะไรวะช่วงเนี้ย
หยองขึ้นรถ เอ๊ ไรเทียมทานจัด